สองคำถามอันนี้มีความคล้ายคลึงกันค่ะอาจารย์คะท่านแรกท่านถามว่าเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทางบริษัทบริษัทหนึ่งเขาส่งข้อความมาว่า
อาจารย์ว่า อืม อืม
ท่านใดที่ต้องการยกเลิกกรมธรรม์ทางบริษัทจะคืนเงินให้
อืม
แล้วเราก็ได้ทำการยกเลิกแต่ยังไม่ได้เงินคืน
อืม
หลังจากนั้น1สัปดาห์
อืม
คุณผู้ชมท่านนี้เขาบอกว่าติดโควิด
อืม
เขาเลยอยากทราบว่ากรณีนี้เนี่ยเราจะไปขอคืนจากกองทุนประกันวินาศภัยได้ไหม
เดี๋ยว เขาขอ คืน
ค่ะ
เบี้ยประกันแต่ยังไม่ได้รับแสดงว่าเขาบอกเลิกสัญญาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ เอาเรายังไม่ได้
ไม่ตัวเขาบอกเลิกสัญญาแล้วก็คุณให้เขาคือเบี้ยประกันที่คุณจ่ายไป500 1,000เนี่ยบริษัทเขาบอกโอเคคุณจะเอาคืนไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเราเอาคืนทำเรื่องไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถึงเรามาติดโควิดทีหลังนะไอ้นั่นมันยกเลิกไปแล้วนะแต่เรายังไม่ได้เงิน
ค่ะ นี่ต้องไฮไลท์ประโยคนี้เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าได้ทำการยกเลิกเนี่ยแหละจึงเป็นคำตอบของอาจารย์ที่บอกไปว่าคุณยกเลิกแล้ว
ก็คุณยกเลิกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เงินที่เขาจะคืนให้คุณ
ค่ะ
ก็คือจบแล้ว เหมือนกับตกลงกันไปเรียบร้อยเอาแต่ถ้าเกิดมีอีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
เราไม่ได้ยกเลิก นะ แล้ว อะไรเห็นว่ากรมธรรม์มันจะหมดอายุอะไรใช่ไหม
ค่ะก็นี่อันนี้จะเป็นคำถามของคุณผู้ชมที่บอกว่า
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวกัน
คล้ายๆกันเป็นผู้เอาประกันแต่ระบุบริษัทเลยค่ะว่าเป็นไทยประกันภัยนั่นแหละค่ะที่อายุประกันเนี่ยยังอยู่ในช่วงนี้แล้วเขาบอกว่าของเขาจะหมดช่วงสิ้นเดือนเมษายนแต่เขาเพิ่งติดโควิดค่ะ
โอเคโอเค โอเค โอเคโอเค
อันนี้ยังสามารถยื่นเอาสินไหมกับกองทุนประกันวินาศภัยได้อยู่หรือเปล่า
ได้สิได้สิ คือต้องเข้าใจว่า บริษัทปิดไป แต่กรมธรรม์มันยังมีผลอยู่เพราะเขาไม่ได้หยอกยกเลิกเนี่ย
ค่ะ
นะมันจะมีผลถึงสิ้นเดือนเมษาอ้าวคุณมาติดโควิดตอนนี้อ้าวคุณก็ได้สิทธิ์แต่ว่าคุณต้องไปยื่นกับทางกองทุนประกันวินาศภัย
ค่ะ กองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยจะเปิดให้ยื่นอย่างเป็นทางการเลยประมาณ
สำหรับคนที่เรื่องเกี่ยวกับโควิดนะ
ค่ะ25 เมษายนนี้
รวมทั้งเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันอะไรตัวอะไรด้วยนะเพราะว่าเขาจะทำหน้าที่เป็น
ค่ะ
liquidator เป็นผู้ชำระบัญชี
ค่ะ
แต่ผมก็ยังคือ ผมมีข้อสงสัยอย่างนี้คุณนุ่น
ยังไงคะ
คุณฝากคุณนุ่นไปถามด้วย
ได้ค่ะ
นะฝากไปถามทาง ผู้จัดการกองทุนประกันวินาศภัยด้วย
คำถามที่ว่านั้นคือ
คำถามที่ว่าเอาเฉพาะเรื่องโควิด
ค่ะ
เนี่ย นะว่า เมื่อ ทั้งคนที่บริษัทยังไม่ได้จ่ายแต่เรื่องเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
กับคนที่จะไปยื่น เพราะมาติดโควิดด้วยอะไรด้วยซึ่งไปยื่นบริษัทแล้วไม่ได้ยื่นอ่ะมายื่นตอนนี้เนี่ย คำถามที่อยากรู้ก็คือว่า เขาจะได้รับเงินเนี่ย ถ้าเขาครบตามเงื่อนไขทุกอย่างนะสัญญากรมธรรม์ยังมีผลบังคับใช้อยู่แล้วก็เขาติดโควิดจริงมีหลักฐานยืนยันมีการตรวจชัดเจนอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะได้คืนเต็มมูลค่าของที่เขาทำประกันไว้ไหม
โอเค
หมายว่าเขาทำประกัน500ได้10,000 500ได้ 50,000สมมตินะทำพันได้หมื่นได้100,000เนี่ยเขาจะได้
ค่ะ ค่ะ
50,000 หรือ100,000อย่างที่บอกไว้ในกรมธรรม์ไหม